เข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เลยนะครับ เพราะว่าต้องสูญเสียลูกสาวคนเดียวไปนะครับ
ค่ะ
เรื่องของเรื่องคุณผู้ชมครับ คือโรงเรียนให้ลูกสาวซึ่งไม่สบาย
ค่ะ
เป็นโรคพุ่มพวง
ค่ะ
ไปร่วมกิจกรรม ซึ่งลูกสาวก็บอกว่าไม่อยากไปหรอกแต่ว่าถ้าไม่ไปเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ผ่านกิจกรรมนะครับ ทีนี้พอลูกสาวไปร่วมกิจกรรม ปรากฏว่าไปเต้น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 อยู่ ลูกสาวเป็นลมหมดสติแล้วเสียชีวิตนะครับเนี่ยฮะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ แม่กับพ่อนะครับสูญเสียลูกสาวลูกสาวคนนี้เป็นลูกสาวคนเดียวอายุ 17 ปีนะครับกำลังเรียนอยู่ชั้นม.6 โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี คุณครูบังคับให้ไปร่วมกิจกรรมกีฬา แล้วก็ให้ลูกสาว ซึ่งป่วยเป็นโรคพุ่มพวงออกไปเต้นกลางแดด ลูกเป็นลมหมดสติสุดท้าย ลูกสาวคนเดียวตามภาพคุณผู้ชมครับ เสียชีวิต คุณแม่ไล่เลียงเหตุการณ์บอกว่าช่วงเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นประมาณสักปลายเดือนมิถุนายน ลูกสาวเป็นโรคพุ่มพวง หรือว่าโรคแพ้ภูมิตนเอง คุณหมอห้ามตากแดด และห้ามใช้แรงเยอะ ถูกโรงเรียนสั่งให้ไปร่วมกิจกรรมกีฬา โดยตอนแรกบอกว่า เอาให้ลูกสาวเนี่ยไปเป็นสตาฟช่วยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหาร ซึ่งก็จะมีเด็กที่ไม่สบายเนี่ยทำหน้าที่อยู่ประมาณสัก10 คนได้นะครับ
ค่ะแต่ทีนี้พอถึงวันที่ต้องทำพิธีปิดเนี่ยนะคะไอ้กิจกรรมเต้นกลางสนามที่ว่าเนี่ยเด็กๆที่ร่างกายปกติแล้วต้องมาเต้นวันนั้นเนี่ยไม่มาหลายคน
ครับ
อืม
ครูก็เลยไปเรียกเด็กนักเรียนที่ทำหน้าที่เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่ป่วยเนี่ย
ค่ะ
ให้มาเต้นแทน
อ๋อ
ลูกสาวก็เลยเนี่ยต้องมาเต้นแล้วก็มาล้มลงกลางสนามเพื่อนๆจะเข้าไปช่วยแต่มีข้อมูลอ้างว่าคุณครูยังบอกว่าไม่ต้องเข้าไปให้เต้นให้เสร็จก่อนนะคะก็คือเราจะเห็นเหมือนเด็กจะวิ่งเข้าไปช่วยแล้วเหมือนน้องเขาวิ่งกลับกันมาค่ะ
ค่ะ
มีข้อมูลบอกครูบอกให้กลับไปเต้นก่อนนะคะแล้วก็สภาพก็คือเหมือนลูกสาวอะต้องนอนฟุบอยู่เป็นเวลานานด้วยนะคะก่อนจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยปั๊มหัวใจสุดท้ายลูกสาวต้องเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ถึง11
นี่
โอ
วัน
โอ
และเสี
้
้
ยชีวิตในวันที่11กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
คุณแม่เนี่ยบอกเลยว่าใจสลายมากนะคะ
ค่ะ
ครับ
คือการที่ลูกมาจากไปแบบนี้แต่คุณแม่บอกที่ช้ำใจมากก็คือตอนลูกสาวป่วยแล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี11วันนั่นแหละค่ะผอ.สำนักฝ่ายการศึกษาของเทศบาลมาเยี่ยมแล้วผอ.เนี่ยพูดกับพ่อแม่ว่า
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจนะที่ลูกสาวเนี่ยพลีชีพเพื่อชาติ
ใช้คำนี้เหรอ
มันมีคำพูดนี้ขึ้นมาเนี่ยแหละคุณแม่บอกนะคะบอกพูดทุกครั้งเลยที่มาเยี่ยม 4-5 ครั้งไม่คิดเลยว่าคนเป็นผอ.จะพูดแบบนี้แม่บอกอยากให้เคสลูกสาวของเธอเป็นอุทาหรณ์ไปถึงโรงเรียนอื่นๆสมมุติว่ามีเด็กนักเรียนที่ป่วยอย่าไปบังคับให้เขาต้องร่วมกิจกรรมแบบนี้นะคะหรือกิจกรรมหนักๆที่มันสุ่มเสี่ยงตอนนี้ใกล้จะครบ100 วันที่ลูกสาวเสียชีวิตไปแล้วแต่พ่อแม่ยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องให้ถึงที่สุดให้ทนายดำเนินการเรียกค่าเสียหายที่สูญเสียลูกสาวไป12 ล้านแต่ทางเทศบาลเนี่ยชดใช้มาแล้วเพียง 700,000 บาทยังต้องสู้คดีต่อให้ถึงที่สุดค่ะ
เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะต้องมาเสียลูกเพราะเรื่องแบบนี้อะค่ะใช่ ถ้าน้องเสียเพราะว่าโรคของน้องเองเราจะไม่รู้สึกเสียใจมากขนาดนี้ แต่น้องเสียเพราะความสะเพร่าของคน ใช่ ทั้งที่รู้ว่าน้องไม่สบายแต่ก็ยังเอาน้อง ไปทำกิจกรรมแบบนี้ ซึ่งหลังจากที่ เกิดเหตุก็ ยังไม่มีใครมาอธิบายให้พ่อแม่ได้รับรู้เลยว่า มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ทำไมโรงเรียนต้องเอาน้องไปทำกิจกรรมแบบนี้
เอาเพื่อให้ความเป็นธรรมนักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับผอ.ครับผอ.กฤษดาโสภาผอ.ของโรงเรียนก็บอกว่าหลังน้องเสียชีวิตเสียใจมากจนถึงทุกวันนี้โรงเรียนเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับช่วยเหลือตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลจนไปถึงพิธีงานศพโรงเรียนช่วยเยียวยาทุกอย่างถือเป็นบทเรียนของสถานศึกษาต่อไปผอ.ยอมรับว่าโรงเรียนมีหนังสือแจ้งให้ร่วมกิจกรรมชัดเจนแต่กรณีนี้โรงเรียนยอมรับว่าบกพร่องหลังเกิดเหตุโรงเรียนก็มีการสั่งการให้คุณครูไปเก็บข้อมูลนักเรียนทุกคนว่าใครเป็นอะไรเป็นโรคอะไรระดับไหนบ้างต่อไปก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ
ครับ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ